หลากเสียงหลายความคิดของการที่ชื่อว่าเป็นคนภายในที่สะท้อนตัวตนกับมุมมองในภาพลักษณ์แห่งความเป็นพัทยา
เขาปรับปรุง สถานที่ใหม่แลสะอาดสะอ้านแต่เดิม
บางทีก็จะเป็นสองวันสามวันมาเก็บแล้วก็จะแบบว่ามันจะกระจัดกระจายบนท้องถนนนะครับผม
หมามันเยอะอะครับก็คือชุดต้นประมาณสักสองปีที่แล้วมีแค่สี่ตัวเองแต่ตอนนี้หมามันเพิ่มมาก็สิบกว่าตัวแล้วอะ
พัทยามันก็สะดวกสบายแทบทุกอย่าง
ไม่มีสะพานลอยหน้าโรงเรียน แล้วก็ที่ที่รอรถก็ไม่มีที่รอรถด้วยแดดก็ร้อน
ก็ก็ดีนะค้าขายดี
หลากเสียงหลายความคิดสะท้อนมุมมองของคนนอกที่มองเข้ามาเห็นภาพลักษณ์ความเป็นพัทยาในปัจจุบัน
ชอบพัทยา
Dạ vui lắm ạ.
ท่อระบายน้ำตรงนี้มันแตกนะคะ พอแตกแล้วมันจะมีเหล็กเหล็กเส้นมันโผล่ขึ้นมามันจะทำให้โดนยางรถยนต์นะคะ
ในตอกซอกซอยบางที่ตรงนี้รถมันติดมาก
เวลาฝนตกเงี้ยประมาณห้านาทีก็ท่วมถึงเอวแล้ว
เราเห็นเขาเดินมาเราก็ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน ก็เขามาขอข้าวขอน้ำเรากินเราก็ให้
นักท่องเที่ยวต้องการจะข้ามไปรถมันเยอะมากเราต้องการที่แบบว่าเส้นทางม้าลายที่ให้นักท่องเที่ยวรู้ว่าตรงนี้สามารถข้ามได้
ท่อระบายน้ำอุดตันบริเวณปากซอยหนึ่ง มันไหลลงมาแล้วก็เป็นทำให้น้ำขัง
Сказать, что это прекрасное место для туризма с множеством ресторанов, множество агентств, где люди говорят по-русски, которые могут предложить различные экскурсии. В общем, все замечательно и хороший уровень сервиса.
Паттайя – это замечательный город с позитивной обстановкой, хорошими людьми, которые настроены на отдых. ผมรัก Паттайя.
ภาพลักษณ์ของเมืองพัทยาในปัจจุบันเป็นอย่างไรเราสามารถค้นหาคำตอบได้ไม่ยากด้วยแง่คิดจากมุมมองของคนที่ชื่อว่ามีวิถีชีวิตอยู่ในพื้นถิ่นพัทยาเกาะล้านมาเนิ่นนานซึ่งนับได้ว่าเป็นคนในชุมชนดั้งเดิมมุมมองที่สะท้อนจากด้านคณะผู้บริหารเมืองพัทยามุมมองของประชากรแฝงซึ่งมีอยู่จำนวนมากที่ต่างเข้ามาแสวงหาโอกาสความก้าวหน้าให้กับชีวิตและยึดประกอบอาชีพที่หลากหลายในเมืองพัทยาตลอดจนได้เข้ามาพักพิงอยู่อาศัยในเมืองพัทยาเช่นกัน และมุมมองของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติดังได้สะท้อนให้เห็นซึ่งเราท่านสามารถหยิบจับขยับด้านความรู้สึกและตอบรับกระชับมุมมองของสังคมอันหลากหลายได้ว่าแต่ละภาคส่วนนั้นรู้สึกแบบไหนอย่างไรและควรลงมือทำอย่างไรให้ภาพลักษณ์เมืองพัทยาดีขึ้นหรืออยากให้คนอื่นช่วยกันทำอย่างไร สิ่งนี้ย่อมเป็นทั้งคำถามและคำตอบในตัวที่ให้เราท่านต้องหันกลับมาสำรวจตรวจสอบตนเองในภาพลักษณ์เมืองพัทยาที่เราปรารถนาอยากเห็นอีกทั้งคำตอบที่เราต้องการให้พัทยาเป็น ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาเรื่องราวร้องทุกเมืองพัทยาหรือศอทมิติใหม่เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่พร้อมทุกวินาทีชุดเคลื่อนที่เร็วของศอทพร้อมออกปฏิบัติงานให้การช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนแก่ประชาชนในทุกด้านทุกที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงดูแลเต็มรอบสัปดาห์ทั้ง เจ็ด วันบริการทั้ง สามร้อยหกสิบห้า วันรับใช้ทุกนาทีเดินหน้าทำงานทั้งปีโดยไม่มีวันหยุด ศอทเมืองพัทยาเป็นหน่วยงานที่มีความคล่องตัวปฏิบัติการลงพื้นที่อย่างรวดเร็วฉับไวทำทันทีทำทุกที่ทุกเวลาจนชาวบ้านเรียกขานหน่วยเคลื่อนที่เร็วศอทติดปากว่าอึดจริง ทนจัง สู้ไม่ถอยไม่ปล่อยให้ปัญหาลอยนวล มิติใหม่ศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาเรื่องราวร้องทุกเมืองพัทยาทำด้วยใจไม่มีเหนื่อยเดือดร้อนโทรเลยหนึ่ง สาม สาม เจ็ดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรามาร่วมสร้างร่วมดูแลบ้านเราเมืองเราด้วยกันนะครับ
ศอทพัทยารวดเร็วไม่มีวันหยุด